ที่ผมมาขอเรื่องการงานครับ
มาขอเรื่องโชคลาภ
สุขภาพแข็งแรง อยากจะขายบ้าน
ที่โด่งดังสุดๆคือถูกรางวัลใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาก็มาขอพร
เล่าให้ฟัง
พอว่าสำเร็จเขาก็เลยมาแก้ แล้วน้องก็เลยถามว่าเขามาแก้เกี่ยวกับอะไร เขาก็บอกว่าถูกรางวัลที่ 1
สวัสดีครับมูมหานิยมครับผมวามจิรกิจสุวรรณภาพมาที่อำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วัดนี้ครับวัดสุชนมีเป้าหมายปลายทางของผู้ที่นิยมในการจะไปสักการะขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ครับผมก็เลยตามรอยนั้นมาเพราะว่าถือว่าวัดนี้เนี่ยมีท้าวเวสสุวรรณหรือว่าที่นี่เขาจะเรียกว่าพ่อรวยนะครับเป็นท้าวเวสสุวรรณปางธนบดีเศรษฐีชัมพลนะครับซึ่งเป็นปางที่ แปลกตาเขาบอกว่าแปลกตานะปกติเราเห็นท้าวเวสผึงขังใช่ไหมฮะแต่ปางนี้เป็นปางแห่งโชคลาภอุดมโชคนะครับแล้วก็พอเข้ามาที่วัดนี้นะ รอบๆผมเนี่ยก็จะมี ผ้าแดงเนี่ยที่ผูกอยู่เต็มไปหมดแม้กระทั่งบนอุ่นนู่นเต็มไปหมดเลยแปลว่าคนมาที่นี่จะต้องเยอะมากจริงๆนะวันนี้เข้าไปสักการะท้าวเวสที่นี่ดีกว่าต้องผ่านประตูนี้นะฮะประตูสิทธิประสิทธิรวย เราไปสักการะก่อน นะฮะ มาที่นี่นะครับถ้าหากไม่ได้เตรียม อุปกรณ์ในการไหว้มาเนี่ยก็มาบูชาที่นี่เลยนะครับนะนี่นะ อันนี้ถาดเท่าไหร่ครับ99 บาทนะครับนี่ เห็นนะก็จะประกอบไปด้วย ดอกกุหลาบสีแดงต้องเป็นสีแดงนะฮะต้องเป็นสีแดงนะฮะทุกอย่างต้องเป็นสีแดงนะครับหยอดตรงนี้นะฮะนี่ ชุดใหญ่ชุดละ299ชุดเล็กนะฮะบูชา99 บาทเป็นชุดบูชานะฮะเตรียมตัวมาอย่างเดียวนะครับมาบูชาชุดบูชาเอาที่นี่นะครับและถ้าชุดใหญ่เนี่ยผมขอแวบไว้นิดนึงแล้วกันนะถ้าชุดใหญ่เนี่ย เห็นว่าก็จะได้ โปสเตอร์ใบนี้ไปด้วยนะครับเป็นโปสเตอร์ท้าวเวสสุวรรณพ่อรวยแล้วก็มีปั๊มประทับตาเรียบร้อยนะครับมีโค้ดเรียบร้อยนะครับโอ้โหมี เป็นสากลมากนะแต่ผมเนี่ยด้วยความว่าวันนี้ไปไวผมขออย่างนี้ก่อนนะครับไปแล้ว ที่นั่งให้เขียนนะ เขียนชื่อวันเดือนปีเกิดนะครับ เขามีผ้าแดงมาให้นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปผูกนี่เหมือนบนหัวเราเหมือนกันนะ โอ้โหจะมีชื่ออะไรบ้างเนี่ย เอาเป็น เรียบร้อยนะครับ แล้วก็มาจุดธูป อิสะมะอุเวสะ เวสสะวันโน มหาราชา ผมวามจิรกิจสุนภาพ ขอกราบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ทั้งหมดและองค์เสด็จปู่ท่านท้าวเวสสุวรรณผู้เป็นมหาราชที่ยิ่งใหญ่จงประทานพรและให้ลูกและครอบครัวประสบแต่สิริมงคลอุดมลาภปราศจากภัยอันตรายทั้งปวงด้วยเถิด สาธุขอให้บันดาล ตรงกระบองท้าวเวส ติดตรงที่ ก้อนเงินก้อนทอง ต้นโพเงินก็ติดตาม
เมื่อก่อนพระอาจารย์เคยฝันว่าเหมือนจะมียักษ์มีอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม
เขาก็เลยให้เชิญมาเป็นองค์ที่วัดสุชน
ที่โด่งดังสุดๆคือถูกรางวัลใช่ไหม
ใช่ค่ะเขาก็มาขอพร
เล่าให้ฟัง
พอว่าสำเร็จเขาก็เลยมาแก้
อืม อืม
แล้วน้องก็เลยถามว่าเขามาแก้เกี่ยวกับอะไร เขาก็บอกว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
อา โอ้ถ้ามาไหว้ท้าวเวสที่วัดสุชน จะต้องขอเรื่องอะไรครับพี่
ขอเรื่องหน้าที่การงานสุขภาพ และก็ขายที่ดิน ตำรวจสอบได้อะไรแบบนี้
แล้วขอแล้วได้ต้องมาแก้บนเป็นอะไรครับพี่
น้ำแดงหรือว่าดอกกุหลาบ
อา อืม
ส่วนมากจะเป็นดอกกุหลาบนะคะ อันนี้เคล็ดลับเวลาเราเรียกเงินเรียกทองเข้าทรัพย์เข้ากระเป๋านะคะ
ขอให้ โชคให้ลาภหมุน 2
เราจะหมุน3 รอบหรือแล้วแต่ตามเราสะดวกได้เลย
3 4 5 6
5 รอบ 9 รอบก็ได้
7
ให้มีเงินมีทองเก็บใส่กระเป๋า
8 9สาธุ ตอนนี้ผมก็ได้รับเมตตาจากพระอาจารย์ชัยนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดสุชนนะครับ จะมาเล่าเรื่องราว ของวัดนี้ให้ฟังนะครับนมัสการครับอาจารย์ครับ
วัดนี้ก็ชื่อว่าวัดสุชนนะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อทับขามพระประธานประจำอุโบสถของวัดสุชนเป็นพระปูนปั้น แล้วก็มีท้าวเวสสุวรรณ3องค์
ครับ
1ก็คือเป็นหน้ายักษ์2ก็คือหน้าเศรษฐีธรรมพลธนบดีแล้วก็3ก็คือหน้าเทพบุตร
ครับ
นะประดิษฐานอยู่ณวัดสุชนแห่งนี้วัดสุชนแห่งนี้นี่สร้างมาสักประมาณ140กว่าปี
โอ้เป็นวัดโบราณด้วย
ครับ พื้นที่ตรงนี้นี่มีความสำคัญก็คือเป็นอาณาจักรคนโบราณเขาจะเรียกว่าอาณาจักรมังกรทะเลใต้
ครับ
เป็นพื้นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีความสำคัญในสมัยของการสร้างวัตถุมงคลสมัยของจตุคามรามเทพเขาจะทำพิธีจตุคามนี่ส่วนใหญ่บางรุ่นเนี่ยเขาก็ต้องเดินทางมากดพิมพ์ในบริเวณนี้
ครับ
เป็นปฐมฤกษ์แล้วก็จะมีพิธีปลูกเสกในบริเวณนี้
ครับ
เขาก็เลยเรียกบริเวณนี้ว่าอาณาจักรมังกรทะเลใต้ซึ่งมีภูเขาและก็ทะเลในทะเลก็จะมีแผ่นหินก็เรียกว่าเป็นศิลานาทีโผล่ขึ้นมาเขาก็ใช้สำหรับปลูกเสกจตุคามรามเทพในสมัยก่อน
ครับ แต่วัดเนี้ยก็ถือว่าเป็นวัดโบราณตั้ง130ปี
ครับ
และเห็นว่าเป็นเส้นทางเดินทัพของพระเจ้าตากสินตอนที่
ใช่วัดเนี่ยชื่อว่าสุชนแต่ชาวบ้านเนี่ยเขาจะเรียกว่าทับขาม
ครับ อืม
ทีนี้สันนิษฐานสองอย่างว่าทำไมว่าเป็นทับขามหนึ่งเป็น อดีตเจ้าวาดเนี่ยสร้างกุฏิใต้ต้นมะขาม
อืม
แล้วก็สองก็คือเป็นที่ตั้งของกองทัพเขาก็เลยเรียกว่าทับขาม
ครับ คือผมเดินทางมานะจากตัวเมืองนครเนี่ยต้องบอกว่า มาระยะเวลาพอสมควรเหมือนกัน แล้วก็เข้ามาที่วัดเนี่ยก็ต้องตั้งจิตตั้งใจมาแหละ วันนี้เนี่ยมีคนมาที่นี่กันเยอะมากในช่วงระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานี่เพราะอะไรครับอาจารย์
ญาติโยมที่มาวัดสุชนเยอะหนึ่งก็คือมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณหรือว่าพ่อรวยนะท้าวเวสสุวรรณนี่ชื่อว่าพ่อรวย
ครับ โอ้ชื่อดีมากเลยอาจารย์
เขามาขอพรแล้วก็ได้ในสิ่งที่เขาปรารถนา
ครับ
นะแล้วเขาก็ทยอยมากันเยอะแล้วก็สองก็คืออานิสงส์ของการท่องเที่ยวเพราะว่าถนนสายนี้เป็นถนนที่สวยงามที่สุดของฝั่งอ่าวไทย
ครับ ครับ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวด้วย
อืมพระอาจารย์นะเห็นว่ามีท้าวเวสสุวรรณทั้งหมด3องค์ด้วยกันพระอาจารย์ลองไล่ทีละองค์ทีละองค์และเรื่องราวของแต่ละองค์เป็นยังไงบ้างฮะ
เป็นองค์แรกเนี่ยสร้างมาสักประมาณ3 ปีนะ
ครับ
อันนี้เป็นหน้ายักษ์นะหน้ายักษ์ก็มีตะบองแล้วก็มีเขี้ยว
ครับ ครับ
ส่วนใหญ่เนี่ยคนจะรู้จักท้าวเวสนี่หน้ายักษ์
อืม
องค์ที่สองก็คือเป็นเศรษฐีกำพลธนบดีศรีธรรมราชเป็น ปางสำหรับคนเกิดวันอังคารในพยากรณ์เขาพยากรณ์บอกว่าคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยต้องมาไหว้ท้าวเวส
อืม ครับ
เศรษฐีธนบดีศรีธรรมราชหรือว่าท้าวกำพลองค์เนี้ย
อืม ครับ
เป็นเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์
ครับ
แล้วก็องค์ที่สามก็คือเป็นท้าวเวสสุวรรณหน้าเทพบุตรหน้าเทพบุตรก็คือหน้าที่หล่อแล้วก็จะไม่มีเขี้ยวมีแต่ตะบอง
ครับ ครับ
เป็นอาวุธอย่างเดียว
ครับ เวลาที่มา นมัสการนะมาสักการะท้าวเวสสุวรรณที่นี่เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราจะต้องขอเรื่องไหนเป็นความสำคัญเรื่องแรกและเรื่องที่สองต่อไป
เรื่องของการค้าขายแล้วก็เรื่องของโชคลาภ
ครับ
ครับประมาณนี้ครับ
อืม แปลว่าเรื่องของเงินทองน่ะนะครับ
ใช่
เรื่องของโชคลาภการทำมาหากิน
ใช่ใช่
ต้องมาที่นี่เลย
ใช่
นะและนอกจากนี้แล้วนะครับยังมีพระประธานในโบสถ์ที่เห็นว่าเป็นไฮไลต์เหมือนกัน
ใช่เป็นพระประธานปูนปั้น
ครับ
ชื่อว่าสมเด็จพระพุทธชยันตีศรีสุชน
ครับ
หรือว่าหลวงพ่อทับขาม
ครับ
เป็นพระประธานปูนปั้นที่พิเศษก็คือในองค์พระประธานนี่หนึ่งก็คือบรรจุสารีริกธาตุ
ครับ
สองใต้ขานี่จะบรรจุองค์เหมือนหลวงพ่อทับขามนี่จำนวน 2,600 องค์
อืม
แล้วก็3ก็คือบรรจุสัตถุหรือว่าพระศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศจำนวน799วัด
ครับ
เนี่ยพระประธานองค์สีนี้เลยสีขาวที่เศียรนี่จะบรรจุสารีริกธาตุจากวัดสะเกษ
ครับ
ตรงนี้นี่จะมีสี่เหลี่ยมเห็นไหม
อือฮึ
บรรจุปูนปั้นพระปูนปั้นแบบเนี้ย
ครับ
2,600 องค์ แล้วก็ใต้ฐานเนี้ย
อืมอยู่ตรงฐานเลย
จะมีพระศักดิ์สิทธิ์วัดต่างๆทั่วประเทศเขาขอมา799วัด
ครับ
เป็นพระอะไร พระเหรียญพระผงพระพุทธรูปอะไรแบบนั้น
อืม ครับแปลว่าผมนอกจากว่ามา สักการะท้าวเวสแล้วเนี่ยต้องเข้าไปสักการะองค์พระประธานของวัดนี้ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่
นะครับแล้วองค์ข้างล่างเนี่ยครับอาจารย์
องค์ล่างก็นู่นไงย่อมาจากองค์นี้
อ๋อก็เป็นพ่อรวยย่อมานะครับ
ใช่ใช่ใช่
พ่อรวยแล้วก็มีเสือ
เพราะว่าท้าวเวสมันจะดังในปีขานไงท้าวเวสจะมีอิทธิฤทธิ์มากในปีขาน ก็เลยต้องมีพาหนะนึกออกไหมพาหนะก็ใช้เป็นเสือ
เกิดปีขาล ว้าว
เห็นไหมท้าวเวสจะดังปีขานเยอะมากปีนั้น
ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมา แต่ว่าเราสร้างก่อนท้าวเวสจะดังนะ
อืม ครับ
สร้างก่อนปีขาน
ครับเฮ้ยดีเลยครับผมเกิดปีขาลผมก็ต้องมาสักการะท้าวเวสเนี่ยอันนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นมันจะได้พลังอย่างที่สุดเลยนะครับแต่ปีอื่นๆก็จำเป็นเหมือนกันนะครับ
คนที่เกิดวันอังคารแล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งขุมทรัพย์เห็นไหมจะกำพังพรแล้วก็คายทรัพย์ออกมาแล้วก็จะกำลูกแก้วแล้วก็เหยียบสัง
ครับ
องค์นี้จะพบในอาณาจักรศรีวิชัยอาณาจักรศรีวิชัยก็คือโซนภาคใต้
ครับ
ที่อื่นเราจะไม่เห็นนะ
ครับ
อยู่เฉพาะภาคใต้
พระอาจารย์ผมเห็นแล้วคืออย่างท้าวเวสเนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นรูปร่างท่านสันทัด แต่ปางเนี้ย ดูอ้วนท้วนสมบูรณ์มากเลยพระอาจารย์
ใช่ใช่ ข้างในนี่จะมีเพชรพลอย
ครับ
แล้วก็จะขายเพชรพลอยไหมด้านล่างจะมีเพชรพลอย
ครับ อืม
จะขายเพชรพลอยในตำนาน
เวลามาสักการะเนี่ยต้องเตรียมเครื่องสักการะอะไรบ้างครับ
บางคนอาจจะนำดอกกุหลาบ มาเอง
ครับ
บางคนอาจจะเอาข้าวสารมาถวายหรือน้ำแดงมาถวายแล้วแต่หรือใครไม่สะดวกก็มาบูชาเอาที่วัดก็ได้นะ
อืม
ส่วนมากนี่ท้าวเวสสุวรรณจะชอบของสีแดง
ครับ
อะไรก็ตามที่เป็นสีแดงนี่ คนที่มาไหว้เนี่ยเขาจะนำมา ถวาย
ครับ
นะเป็นต้น
เห็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของที่นี่ก็คือ
ผ้าแดง
ผ้าแดง
ใช่
นะฮะผ้าแดงต้องเขียนอะไรลงไปบ้างครับ
ผ้า เขียนชื่อนามสกุลวันปีเกิดเพื่อให้ท้าวเวสเนี่ยคุ้มครอง
ครับ เขียนชื่อคนเป็นนะ
ใช่ใช่
อย่าเขียนชื่อคนตาย
ใช่ใช่
เพราะอะไรครับอาจารย์
เพราะว่าท้าวเวสนี่มีหน้าที่อยู่อย่างเช่นว่าดูแลคุ้มครองพระพุทธเจ้า
ครับ
รักษาผู้ปฏิบัติธรรมก็คือคุ้มครองคนดี
ครับ อืม
แล้วก็สามก็คือเกี่ยวกับค้าขาย
ครับ
เป็นต้นนะ
ครับแล้วก็เห็นว่าเอาไปผูกตรงไหนได้บ้างฮะ
ผูกที่องค์ท้าวเวสนะผูกที่ตะบองก็ได้ผูกที่แขนก็ได้ผูกที่เท้าก็ได้
แต่ตอนนี้ผูกไปแล้วเนี่ยองค์ท้าวเวสนี่เต็มไปหมดแล้วเห็นว่าไปผูกตรง
นะ ใช่ นี่
ราวนะฮะระเบียงอะไรต่างๆนะฮะ
ใช่ ใช่ ใช่
ผูกไปหมดเต็มไปหมดเลยฮะ
ใช่ใช่ถ้าไม่ทำแบบนี้นี่เราจะไม่มีที่เก็บ
เอางั้นเดี๋ยวผมขอตัวนะฮะไปสักการะท้าวเวสสุวรรณก่อนนะฮะเพื่อขอเรื่องโชคลาภเรื่องของการงานนะครับนมัสการครับอาจารย์ฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เดินทางมาจากไหนครับพี่
มาจากนครค่ะ
นคร
มาบ่อยหรือว่ามาครั้งแรกพี่
มาครั้งแรกค่ะ
มาครั้งแรกครับ
ว่าเขาดังเรื่องอะไรพี่ที่ดูอะครับ
เรื่องโชคลาภที่ผมมาขอเรื่องการงานครับ
มาขอเรื่องโชคลาภ <chuckles>
โชคลาภเนาะเป็นไงครับมาเห็นแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ สบายใจค่ะ
สบายใจ
แล้วมีความศรัทธาต่อองค์พ่อนานแล้วหรือยังครับ
นานแล้วครับ
หลายปีแล้วค่ะ
เห็นพี่ผู้หญิงบอกว่าตามมานานแล้วใช่ไหม
ใช่
ครับ
เรื่อง
ค่ะ แค่ศรัทธาค่ะ
แค่ศรัทธาเนาะ
ศรัทธาบารมีเกิด
ค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
มูมาเรื่อยตั้งแต่
อ่า
วัดโพธิ์ทันคล้าย
เห็นว่า
แล้วก็ตาพันบุญเมื่อวานก็เข้าตาพันบุญแล้วก็
ครับ ครับ
ไปวัดเจดีย์ของานให้ได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
ชีวิตก็จะได้ดีขึ้นเรื่อยๆ
ก็คือพูดง่ายๆว่าให้งานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ
ถ้าเราได้งานเราจะได้เงินพอเราได้เงินปุ๊บเราจะมีความสุขทุกคนก็มีความสุขทุกคนที่เราดูแลก็จะต้องมีความสุขพอเรามีความสุขปุ๊บเรื่องสุขภาพอะไรก็จะดี
อืม อ่า ครับ ครับมันก็จะตามมา
ใช่
สายมูก็ไปเยอะทุกที่ค่ะ
อ่า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้หน้าที่การงานดีๆ
อ่า
ยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ ขนอมมันก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะ ใช่ค่ะ เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของนครศรีธรรมราช อยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาขอพร มาช่วยให้เศรษฐกิจดีขึ้นค่ะ แล้วก็ได้ไปโปรโมทว่าขนอมมีที่เที่ยวที่ไหนที่มันดีบ้าง ว้าวบ้าง ของกินอร่อยค่ะ
เราค้าขายไงคะ
อ๋ออืมครับผม
คือรอบนี้ตั้งใจมาขอพรแล้วก็ทราบข่าวว่าเออเหมือนที่นี่ก็ขอพรได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยมา
ครับ อาครับผม
จริงๆมีบ้านที่สุราษฎร์
อ๋อ
แล้วก็อยากจะขายบ้านเพราะว่าตอนนี้ก็คือเรามีบ้านที่เชียงรายด้วย
อ๋อ อาๆครับ
ขอให้แบบขายได้อะไรอย่างเงี้ยบนอะไรไหมอย่างเมื่อวานไปที่วัดไอ้ไข่ก็จุดประทัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอเชิญชวนทุกคนมานะคะ
ครับ อ๋อ ครับ
คือภาคใต้อะมันมีที่เที่ยวอีกเยอะเนาะ
อืม
ไม่ว่าจะสายบุญสาย
ครับ
adventure หรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือมาได้แล้วก็ที่นี่ก็อาหารทะเลก็สดอร่อยค่ะ
อืม
มาที่นี่แล้วได้สักการะองค์ท้าวเวสทั้ง3ปางอย่างครบถ้วนจริงๆครับ องค์แรกคุ้มครองป้องกันร่ำรวยเงินทองอำนาจวาสนาทั้ง3ปาง3องค์ประกอบเนี่ยนะครับทำให้บอกว่ามาที่นี่ได้ครบทุกองค์ประกอบของการใช้ชีวิตของเราเลยครับแต่ใครที่จะขอพรแล้วสำเร็จท่านก็ต้องมีจิตที่ตั้งมั่นนะครับแล้วก็ขอพรในสิ่งนั้นแต่ผมเชื่อเลยว่าวัดสุชนนะฮะอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยคือหนึ่งหมุดหมายใครชอบมูอย่าลืมเพราะว่าวันนี้วามพามามูแล้วนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสำริดสมปรารถนาด้วยเหมือนกันนะครับสาธุและลาไปก่อนครับสวัสดีครับ